2 รถยนต์ไฟฟ้าที่วิ่งไกลที่สุดในโลก Lucid Air Grand Touring ทุบสถิติระยะทางการวิ่งไกล 1,205 กิโลเมตร โดยการชาร์จแบตเตอรี่เพียงครั้งเดียวบนถนนจริง เชื่อว่าหลายคนที่ศึกษาเรื่องการมาของรถยนต์ไฟฟ้า มักจะเคยได้ยินตัวเลขการเคลมระยะทางการวิ่งของรถยนต์ไฟฟ้าแต่ละรุ่นที่แตกต่างกันออกไป และมีมาตรฐานที่ไม่เหมือนกัน เช่น NEDC ที่นิยมใช้ในประเทศไทยปัจจุบัน WLTP ที่ใช้ในฝั่งของยุโรป หรือว่า EPA ที่ใช้ในสหรัฐอเมริกา แต่ก็เป็นที่ทราบกันดีว่ารถยนต์หลายรุ่นเมื่อนำมาวิ่งบนถนนจริง ระยะทางก็ไม่ได้ออกมาตามที่คาดหวังเท่าไหร่นัก แต่บอกเลยว่าอาจจะไม่ใช่สำหรับรถยนต์ไฟฟ้าคันนี้ Lucid Air Grand Touring รถยนต์ไฟฟ้าซีดานหรูที่ได้รับการออกแบบมาเพื่อมอบประสบการณ์การขับขี่ที่เหนือชั้น โดยการผสมผสานระยะทางการวิ่งที่โดดเด่น และเทคโนโลยีสุดล้ำของตัวรถ ล่าสุดตัวรถได้ทำสถิติวิ่งไกลที่สุดในโลก ด้วยการชาร์จไฟเพียงครั้งเดียว กับระยะทางการวิ่งทั้งสิ้น 1,205 กิโลเมตร บันทึกสถิติโดย Guinness World Record นี่เป็นการทำลายสถิติของตนเองที่ทางค่ายได้เคยทำไว้ที่ 1,045 กิโลเมตร ก่อนหน้านี้ ซึ่งเป็นการตอกย้ำถึงความสำเร็จในฐานะรถยนต์ไฟฟ้าที่วิ่งไกลแบบไม่เคยมีมาก่อน โดยการทดสอบครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 8 กรกฎาคม 2025 บนเส้นทางระหว่างเมืองเซนต์มอริตซ์ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ และเมืองมิวนิกประเทศเยอรมนี โดยครอบคลุมเส้นทางที่หลากหลายทั้งถนนอัลไพน์ทางหลวงและถนนรอง ซึ่งระยะทางไกลแบบสุดขั้วนี้มาจากเทคนิคการขับขี่ที่เรียกว่า Hypermiling ซึ่งเป็นการขับขี่ที่มุ่งเน้นการประหยัดพลังงานสูงสุด ผ่านการเร่งความเร็ว การเบรก และการรักษาระดับความเร็วที่เหมาะสมอย่างระมัดระวัง ซึ่งจะช่วยให้การใช้พลังงานของรถนั้นทำได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด แต่อย่างไรก็ตามครับ ไม่มีการเปิดเผยว่าการทดสอบดังกล่าวนั้น ตัวรถใช้ความเร็วเฉลี่ยที่เท่าไหร่ และนอกจากระยะทางการวิ่งไกลที่เป็นจุดเด่นที่น่าสนใจแล้ว Lucid Air Grand Touring ก็จัดว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่มีสเปคจัดเต็มอีกหนึ่งรุ่น เพราะถ้าหากคุณเป็นคนที่สนใจรถยนต์ไฟฟ้าที่มีประสิทธิภาพด้านการขับขี่ หนึ่งในระดับหัวตาราง Lucid Air นั้นก็คือหนึ่งในนั้น ตัวรถมาพร้อมกับการติดตั้งมอเตอร์คู่ที่ให้พละกำลังรวมสูงสุดถึง 611 กิโลวัตต์ หรือประมาณ 831 แรงม้า แรงบิดรวมอยู่ที่ประมาณ 1,200 นิวตันเมตร สามารถเร่งความเร็วจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในประมาณ 3 วินาที และความเร็ว top speed ของรถนั้นทำได้สูงถึง 270 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สถาปัตยกรรมระบบไฟฟ้าของรถนั้นเป็นการขับเคลื่อนด้วยระบบไฟฟ้าแบบ 900 โวลต์พลัส ติดตั้งแบตเตอรี่ความจุ 117 กิโลวัตต์ชั่วโมง 22 โมดูล ให้ระยะเดินทางได้ไกล 960 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน WLTP ซึ่งเป็นตัวเลขที่น้อยกว่าการวิ่งทดสอบจริงล่าสุด และอีกหนึ่งจุดเด่นที่ทำให้ Lucid Air Grand Touring สามารถวิ่งได้ไกลต่อชาร์จ ก็คือเรื่องการออกแบบให้มีค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานอากาศที่น้อยเพียง 0.197 CD เท่านั้น ซึ่งเป็นหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้าที่มีค่า CD ต่ำที่สุดในโลกอีกหนึ่งรุ่น โดยค่า CD นั้นเป็นส่วนสำคัญอย่างมากต่อประสิทธิภาพโดยรวมของรถ ช่วยให้รถสามารถเดินทางได้ไกลขึ้นโดยที่ใช้พลังงานน้อยกว่า ด้วยการผสมผสานเทคโนโลยีเหล่านี้จึงทำให้ Lucid Air Grand Touring เป็นหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้าที่มีประสิทธิภาพ และระยะทางการวิ่งที่ดีที่สุดในตลาดปัจจุบัน และสำหรับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้ แล้วเกิดสนใจรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นดังกล่าวสำหรับ Lucid Air Grand Touring รุ่นปี 2025 ถูกตั้งค่าตัวไว้เริ่มต้นที่ 110,900 ดอลลาร์สหรัฐ หรือถ้าตีเป็นเงินไทยก็จะอยู่ที่ประมาณ 3.7 ล้านบาทในสหรัฐอเมริกาไม่รวมภาษีนำเข้า ด้วยประสิทธิภาพและความหรูหรา ตัวรถถูกวางตำแหน่งในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าหรู เป็นคู่แข่งของ BMW i7 และ Audi e-tron GT เป็นต้น และนี่ก็คือยนตรกรรมสุดล้ำจาก Lucid Motor บริษัทรถยนต์ไฟฟ้าสัญชาติอเมริกัน ที่โดดเด่นในตลาดรถยนต์ไฟฟ้า ทั้งนวัตกรรมและเทคโนโลยีขั้นสูง อย่างสถาปัตยกรรมแรงดันไฟ 900 โวลต์พลัส ระบบขับเคลื่อนที่ทรงพลังและประหยัดพลังงาน ส่งผลให้รถยนต์ไฟฟ้าจากค่ายนี้โดดเด่นขึ้นมาจากคู่แข่งอย่างชัดเจน เพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างกับระยะทางการวิ่งจริงที่มากกว่า 1,200 กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง แบบนี้เพียงพอหรือไม่กับการใช้งานในชีวิตประจำวันของรถยนต์ไฟฟ้า คิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ